สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา ตอบรถสิบล้อนะครับ ที่มีคนถามถามเข้ามาว่าที่บริษัทมีสิบล้อไหม ก็ตามในคลิปเลยครับสิบล้อ พ่วง เทรลเลอร์ หรือรถหกล้อเราก็มีนะครับ ก่อนที่จะทำการประเมินเราก็มีการ ให้ภคลได้ไปฝึกงานติดรถกับครูฝึกก่อนสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง พอฝึกงานจบ เราก็นัดวันประเมิน ทดสอบถอย ถอยซ้ายถอยขวาแล้วก็ถอยตรงนะครับ แล้วก็ขับขี่ออกข้างนอก โดยขับขี่ถนนจริงนะครับ ถ้าผ่านการประเมินทุกขั้นตอนแล้วก็รับรถ ทำเรื่องรับรถแล้วก็ไป ทำมาหากินกันได้เลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ